สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับ สู่คอร์สสอนฟรีกับ Abang Online ปูพื้นฐานการยิงแอดโฆษณา Facebook EP ที่ 19 วันนี้นะครับผมก็จะสอนวิธีการสร้างและยิงแอดแบบ Custom Audience แล้วก็ Lookalike Audience นะครับ หลังจากที่ EP ที่ 18 ที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้สอนถึงกลุ่มเป้าหมายทั้ง 3 นะครับ ที่เราสามารถที่จะยิงโฆษณาได้ ซึ่งแน่นอนมันมี Core Audience หรือลูกค้าใหม่ใช่ไหมครับ ก็จะมี Custom Audience มันคือการสร้างแล้วก็ยิงไปหาลูกค้าเก่านะครับ ที่เห็นโฆษณาของเราแล้วไม่ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ตามแต่นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็คือ Lookalike Audience นะครับ ก็คือกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกัน ดังนั้น EP ในวันนี้ EP ที่ 19 นะครับ ก็จะต่อเนื่องจาก EP ที่ 18 ที่ผ่านมา ใครที่ยังไม่เคยได้เรียน EP ที่ 18 ที่ผ่านมาก็สามารถที่จะย้อนได้ฟัง EP ที่ 18 กันก่อนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เราจะขอเริ่มต้นนะครับในการสอนวิธีการสร้างแล้วก็ยิงแอดแบบ Custom Audience ก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะต่อด้วย Lookalike Audience นะครับ มาดูกัน ในการยิงแอดโฆษณาในทุกๆ ครั้งนะครับ ผมก็ได้สอนพวกเราไปแล้วนะครับว่าเราจะต้องเปิด Facebook ของเรากันก่อนนะครับ แล้วก็จากนั้นไปที่แถบเมนูที่มันเขียนว่าตัวจัดการโฆษณานะครับ เราจะไม่ยิงจากหน้าเพจ แต่เราจะยิงผ่านตัวจัดการโฆษณาตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็กดไปนะครับ พอเรากดไปปุ๊บ มันก็จะมาสู่หน้าตัวจัดการโฆษณาหน้านี้นะครับ ทีนี้พอมาถึงหน้านี้ ถ้าสมมติเราต้องการยิงโฆษณาใช่ไหมครับ แบบปกติเลยยิงไปหาลูกค้าใหม่ เราก็สามารถกดสร้างใช่ไหมครับ แล้วก็เลือกวัตถุประสงค์แคมเปญนะครับ ว่าเราจะยิงแบบการมีส่วนร่วม หรือยิงแบบข้อความ หรือจะยิงแบบไหนเราก็สามารถเลือกได้นะครับ จากนั้นเราก็ไปเซตไปตั้งค่ากลุ่มเป้าหมายแบบละเอียดนะครับ อันนั้นคือการยิงแบบปกติ เราเรียกมันว่าการยิงแบบ core audience หรือว่ายิงไปหาลูกค้าใหม่ๆนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเรายิงไปหาลูกค้าใหม่สัก 3 วันหรือ 5 วัน 10 วันไปแล้วเนี่ย แน่นอนเราก็จะมีลูกค้าเก่า จะมีฐานข้อมูลของลูกค้าเก่า ที่เห็นโฆษณาของเราไปแล้วนะครับ แม้ว่าเห็นมาแค่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์หรือไม่ก็เห็นซื้อทักแชทนะครับ หรือว่าเห็นแล้วก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรกับโฆษณาของเรา AI ของ Facebook ได้เก็บข้อมูลสถิติเหล่านี้ไว้หมดแล้วนะครับ ทีนี้อย่างที่ผมเคยสอนพวกเราก่อนหน้านี้ไปนะครับว่าสถิติของ Facebook เนี่ยได้บ่งชี้แก่เราว่า 97%ที่ลูกค้าเห็นครั้งแรกแล้วไม่ซื้อนะครับ มีเพียงแค่ 3%เท่านั้นที่ลูกค้าเห็นโฆษณาของเราครั้งแรกแล้วก็ซื้อนะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงให้ 97% ที่เขาเห็นแล้วก็ไม่ซื้อเนี่ยกลายเป็นคนซื้อให้ได้ แน่นอนเราก็ต้องยิงแบบ retarget นะครับ หรือว่าภาษาทางการที่เขาใช้กันก็คือต้องยิงแบบ Custom Audience คือยิงไปหาลูกค้าเก่าที่เห็นโฆษณาของเราไปแล้วในครั้งแรก แล้วเราจะทำยังไง เรายิงได้เลยไหมยังไม่ได้ครับ เราจะต้องไปสร้าง กลุ่มเป้าหมายเหล่านี้ก่อนนะครับ ก็คือกลุ่มเป้าหมาย Custom Audience หรือว่ากลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปยิง เอาสรุปง่ายๆ ก็คือให้เห็นภาพ เราจะต้องให้ AI ของ Facebook เนี่ยไปรวบรวมลูกค้าเหล่านั้นกันก่อน พอ AI รวบรวมเสร็จปุ๊บ เราก็สามารถเอากลุ่มเป้าหมายเหล่านั้นมายิงโฆษณาได้ ทำยังไง มาดูกัน step แรกเลย จะสร้าง Custom Audience หรือว่าจะสร้างLookalike Audience ให้เรากดตรงนี้ครับ ขีด 3 ขีดตรงนี้นะครับ หรือที่เราเรียกมันว่าเครื่องมือนะครับ เราก็กดเข้าไป พอเรากดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีแท็บเมนูต่างๆ ให้เราเลือกนะครับ ให้เราเลือกกลุ่มเป้าหมายนะครับ ให้เราเลือกที่กลุ่มเป้าหมายนะครับ จากนั้นเราก็กดไป พอเรากดไปปุ๊บ มันก็จะไปหน้าของการสร้างกลุ่มเป้าหมายนะครับ มันก็ให้เราสามารถสร้างกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเอง สร้างกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันนะครับ อันดับแรกเลย เรามาสร้างกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองก่อนนะครับ เราก็กดเข้าไปครับ พอเรากดที่สร้างกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเอง มันจะให้เราเลือกครับแหล่งที่มาของกลุ่มเป้าหมายที่เราจะกำหนดนะครับว่า ลูกค้าจากแหล่งที่มาไหนนะครับ มันก็มีเยอะเนาะ ถ้าสมมติใครที่มีเว็บไซต์ เราก็สามารถดึงลูกค้าจากเว็บไซต์ได้นะครับ หรือใครที่เก็บข้อมูลรายชื่อของลูกค้านะครับ เราก็สามารถเอารายชื่อของลูกค้าเหล่านั้นลง ไปยัง Excel นะครับ แล้วก็สามารถ เอาจากแหล่งที่มารายชื่อเหล่านี้นะครับ มาเป็น Custom Audience แล้วก็ไปยิงแบบ Lookalike Audience ก็ได้นะครับ หรือถ้าเรายิงแบบวิดีโอ เราก็สามารถที่จะเอาลูกค้าที่เห็นวิดีโอของเราก่อนหน้านี้มาเป็นCustom Audience หรือว่ากลุ่มเป้าหมาย ที่กำหนดเองก็ได้นะครับ แต่ว่าที่ผมจะสอนในวันนี้ก็ขอสอนแค่แบบแรกกันก่อนนะครับ ส่วนใครที่อยากจะเรียนแบบอื่นนะครับ ค่อยไปเรียนกันนะครับ ค่อยไปเรียนกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันดับแรกเลย แน่นอนเราลูกค้าของเรามาจากเพจ Facebook ใช่ไหมครับ เราก็เลือกเพจ Facebook ครับ จากนั้นกดถัดไปครับ พอเรากดถัดไปปุ๊บ มันก็จะมาหน้านี้นะครับ เราก็เลือกนะครับเพจนะครับ ลูกค้าไหนที่เราต้องการรวบรวมเป็นกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเอง เราก็เลือกเพจ อันนี้เป็นเพจตัวอย่างนะครับ เพจนี้ผมก็ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ เป็นเพจที่เอาไว้เป็นสาธิตให้กับพวกเราได้ดูนะครับ จากนั้นนะครับ มันเขียนว่าเหตุการณ์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เรากดตรงนี้เลย เห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยคือ Facebook สามารถให้เราเลือกนะครับว่าจะให้ AI ของ Facebook เนี่ยรวบรวมลูกค้ากลุ่มไหนนะครับ ถ้าเราต้องการให้ AI ของ Facebook เนี่ยรวบรวมผู้คนที่ถูกใจหรือติดตามเพจของคุณอยู่ขณะนี้เราก็เลือกอันนี้ ถ้าสมมติเราต้องการยิง โฆษณา Facebook เนี่ยไปหาคนที่ถูกใจ แล้วก็ติดตามเพจของเราอย่างเดียวนะ ไม่รวมคนที่ไม่ได้ติดตามไม่ได้กดไลค์เพจของเรานะเราก็สามารถเลือกอันนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการรวมคนที่มีส่วนร่วมกับเพจนะครับ เราก็ต้องเลือกอันที่2นะครับ ก็คือให้ AI ไปรวบรวมทุกคนเลยครับที่มีส่วนร่วมกับเพจของเรานะครับ ก็เลือกอันนี้ แต่ถ้าเราต้องการทุกคนที่เข้าชมเพจของเราเราก็เลือกอันนี้นะครับ จะเห็นว่ามันมีความต่างอยู่นิดนึงนะครับ อันนี้คือทุกคนเลยนะที่เข้าชมเพจของเรา แต่อันนี้คือมีส่วนร่วมเห็นไหมครับ มีความต่าง หรือพวกเรามาดูคำอธิบายตรงนี้ให้เข้าใจอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ทีนี้มันมีให้เราเลือกอีกนะครับ ก็คือผู้คน ที่มีส่วนร่วมกับโพสต์หรือโฆษณาใดๆก็ตามนะครับ ก็เลือกอันนี้ได้ พวกคนที่คลิกปุ่มกระตุ้นให้ดำเนินการนะคือรวมคนที่คลิก ปุ่มกระตุ้นให้ดำเนินการบนเพจของคุณเช่นติดต่อเราหรือซื้อเลย อันนี้ก็อาจจะน้อยมากนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับ พวกคนที่ส่งข้อความถึงเพจของคุณนะครับ อันนี้คือให้ AI รวบรวมลูกค้าที่ inbox มาหาเรานะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ คือพวกคนที่บันทึกเพจของคุณหรือโพสต์ใดก็ตาม ซึ่งบอกได้เลยว่าหลายคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่า เพจหรือโพสต์เนี่ยมันสามารถบันทึกได้ด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าเราเลือกอันนี้คือแบบน้อยโคตรเลย ซึ่งคนไม่ค่อยนิยมนะครับ ไม่ค่อยนิยมกันที่จะใช้ กลุ่มเป้าหมายนี้นะครับ ผมจะสอน 2 กลุ่มเป้าหมายแล้วกันนะครับ ถ้าเราจะสร้างกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองก็คือลูกค้าที่เห็นโฆษณาของเราแล้วในช่วงที่ผ่านมา แล้วยังไม่ซื้อนะครับ เราจะทำยังไงให้เขาซื้อให้ได้ ผมแนะนำว่าให้เราเลือกอันนี้ครับ ทุกคนที่มีส่วนร่วมกับเพจของคุณนะครับ อันนี้คือจะรวมถึงคนที่ ส่วนร่วมที่มาจากการยิงโฆษณาของเรา แล้วก็ทุกคนที่มามีส่วนร่วมกับเพจของเราเนี่ยที่เป็นแบบออร์แกนิกที่ไม่ได้เห็นเพราะยิงโฆษณาก็เลือกอันนี้นะครับ หรือถ้าเราจะเลือกอันนี้ก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ มันก็มีอะไรที่มันใกล้เคียงมากๆนะครับ ใกล้เคียงมากๆนะครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่าผมยกตัวอย่างอันนี้ก่อนละกันจริงๆมันมีกลยุทธ์มากกว่านี้เนาะผมแค่ยกตัวอย่างสักหนึ่งตัวอย่าง พอเราเลือกทุกคนที่มีส่วนร่วมกับเพจของคุณเรียบร้อยปุ๊บเราก็มาตั้งค่าตรงนี้กันต่อนะครับว่าเราต้องการให้ Facebook เนี่ยรวบรวมทุกคนที่มีส่วนร่วมกับเพจของเราเนี่ยกี่วันในช่วงที่ผ่านมานะครับ ซึ่งมันสามารถรวบรวม คนเหล่านี้ได้ถึง 1 ปีหรือ 365 วันนะครับ หรือเราจะทำเป็น 10 วันได้ไหม 10 วันก็ได้เราก็ใส่ 10 วันนะครับ 1 เดือนได้ไหมก็ได้เราก็ใส่ 30 วัน 2 เดือน 3 เดือนก็แล้วแต่พวกเราทุกคนจะตั้งค่าตรงนี้ แต่ผมให้ guideline นิดนึงนะครับ เกี่ยวกับกลยุทธ์ 1 ในการที่ผมทำนั่นก็คือ ผมจะยิงเปิดยิงเปิดแบบไหน ยิงเปิดก็คือยิงแบบปกตินี่แหละ ไปหาลูกค้าใหม่ๆนี่แหละ ผมจะยิงสัก 5 วันนะครับ แล้วก็จะยิงต่อ 5 วัน รวมเป็น 10 วัน ทีนี้พอถึง 10 วันปุ๊บ ผมก็จะให้ Facebook รวบรวม ลูกค้าเก่าที่เห็นโฆษณาของผมแล้วครั้งแรกเนี่ย และเพื่อที่ผมจะยิงไปหาพวกเขาอีกรอบนึงไปหลอกหลอนให้เขาเนี่ยกลายเป็นคนซื้อให้ได้นะครับ ผมก็จะทำตรงนี้เป็น 10 วัน นะครับ ก็คือรวบรวมลูกค้าที่เห็นโฆษณาของผมครั้งแรก ไม่ว่าเขาจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ตามเนี่ยในช่วง 10 วันที่ผ่านมาให้เขาเห็นอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมก็เลยเลือก 10 วัน อันนี้แล้วแต่กลยุทธ์ผมที่ผมบอกไปเนี่ยเป็นเพียงแค่หนึ่งในกลยุทธ์ที่ผมวางแผนไว้นะครับ ซึ่งมันก็มี 30 วัน 60 วัน 180 วัน หรือ 1 ปี 1 ปีลบ 180 180ลบโอ้อีกเยอะเลยครับ อันนี้เป็นแค่ guideline 1เท่านั้นนะครับ ให้พวกเราได้เรียนรู้กันนะครับ แล้วก็เราค่อยๆไปเรียนรู้ไปด้วยกัน ทีนี้ผมมีคำถามมีประเด็นให้พวกเราวิเคราะห์ต่อ คำถามคือทุกคนที่มีส่วนร่วมกับเพจของคนเนี่ยมันรวมถึงคนที่ทักแชท inbox มาหาเราแล้วก็สั่งซื้อสินค้าด้วยไหม ใช่ครับ คำตอบก็คือใช่ครับ แล้วเราก็ต้องวิเคราะห์ต่อ คนที่ทักแชทแล้วก็ inbox มาหาเรา แล้วบางส่วนเนี่ยเขาซื้อแล้วอ่ะ แล้วเราจะยิงไปหาเขาอีกรอบเพื่อ ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องไม่ให้คนที่เห็นโฆษณาของเราแล้วก็ทัก เพจเราเนี่ยแล้วก็สั่งซื้อในเห็นนะครับ เราก็ต้องยกเว้นบุคคลตรงนี้ครับ เราก็กดยกเว้นบุคคล แล้วก็เลือกเพจเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็น ผู้คนที่ส่งข้อความถึงเพจของเรากี่วันนะครับ ก็ 10 วันที่ผ่านมา ถ้าเราตั้งค่าแบบนี้แปลว่าไง แปลว่าเราจะให้ Facebook รวบรวมทุกคนเลยที่เป็นลูกค้าของเราไม่ว่าเห็นโฆษณาแล้วจะซื้อหรือไม่ซื้อเนี่ย คือทุกคนที่มีส่วนร่วมกับเพจของเราเนี่ยในช่วง 10 วันที่ผ่านมา ยกเว้นหรือไม่รวมคนที่ inbox มาหาเรานะครับ หลายคนอาจจะ ตั้งประเด็นกับผมว่าอ้าวก็บางคนเนี่ยที่ทักแชทมาหาเราบางคนเขายังไม่ซื้อ แสดงว่าคนเหล่านี้ก็จะมองไม่เห็นสิ แล้วเราจะไม่เสียโอกาสตรงนี้หรอ ผมจะบอกว่าใช่เขาจะมองไม่เห็นตรงนี้ แต่เราสามารถที่จะยิงไปหาคนเหล่านี้แบบ broadcast ได้ ซึ่งแบบ broadcast ผมยังไม่ได้สอนพวกเรานะครับ ค่อยว่ากันเป็นทีละ step นะครับ ดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องห่วงใครที่เห็นโฆษณาของเราครั้งแรกแล้ว เราจะยิงเราไปหลอกหลอนพวกเขาจนเขาอดใจไม่ไหวนะครับ แล้วก็กลายเป็นผู้ซื้อสินค้าของเราให้ได้นะครับ ทีนี้ผมแนะนำว่าให้เราตั้งค่าแบบนี้กันก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อกลุ่มเป้าหมายอาจจะเขียนคำว่าลูก ลูกค้าเก่ากี่วันครับ 10 วัน 10 วัน no ทักแชทก็คือไม่รวมคน inbox นะครับ ไม่รวมคน inbox ก็เขียนแบบนี้ จริงๆเขียนแบบไหนก็ได้ให้เราเข้าใจก็พอนะครับ ก็กดสร้างกลุ่มเป้าหมาย เมื่อเรากดสร้างกลุ่มเป้าหมายเรียบร้อย เห็นไหมครับ เราก็จะได้ 1 กลุ่มเป้าหมายนะครับ หรือก็กลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองนะครับ 1 กลุ่มก็คือลูกค้าเก่า 10 วัน ไม่รวมคน inbox นะครับ คำถามคือเมื่อเราสร้างเสร็จเราสามารถนำไปยิงเลยได้ไหม ไม่ได้ครับ เราจะต้องรอก่อน รออะไร ก็รอให้ Facebook นะครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ มันเขียนว่ากำลังเพิ่มข้อมูล คือ Facebook กำลังรวบรวมข้อมูล เพิ่มข้อมูล อัปเดตข้อมูล ลูกค้าเก่าของเราที่เห็นโฆษณาของเรา ที่มีส่วนร่วมกับเพจของเราในช่วง 10 วันที่ผ่านมา ไม่รวมคน inbox นะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า Facebook เนี่ยรวบรวมเสร็จแล้ว ถ้า Facebook รวบรวมเสร็จแล้ว ตรงนี้นะครับที่มันเขียนว่ากำลังเพิ่มข้อมูล ข้อความนี้จะหายไปนะครับ ย้ำข้อความนี้จะหายไป แล้วก็ที่มันเขียนว่าต่ำกว่า 1,000 คนเนี่ย ตรงนี้จะเป็นตัวเลขเฉพาะเลย เช่น 2,000 คน 5,000 คน 10,000 คน ก็แล้วแต่ว่า 10 วันที่ผ่านมาเนี่ย ลูกค้าเก่าที่เห็นโฆษณาของเราไม่รวมคนทักแชทเนี่ยมีจำนวนคนกี่คนนะครับ ของบางคนตรงนี้หน้านี้นะครับ มันจะไม่มีคำว่าขนาดของกลุ่มเป้าหมาย ถ้าสมมติว่าพวกเราหาไม่เจอนะครับ ให้เราแตะที่คอลัมน์นะครับ แล้วก็เลือกขนาดของกลุ่มเป้าหมายนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นลักษณะนี้ให้พวกเราได้เห็นนะครับ อันนี้คือเสร็จละในการสร้างกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองหรือ Custom Audience นะครับ ต่อมาผมจะสอนพวกเราต่อวิธีการสร้าง Lookalike Audience หรือกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันนะครับ คล้ายกับอะไร แสดงว่ามันต้องมีต้นแบบ มันจะต้องมีแม่พิมพ์ใช่ไหมครับ ที่จะคล้ายกับกลุ่มเป้าหมายเหล่านั้น ดังนั้นผมแนะนำว่าให้เราไปสร้างกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองก่อน เพื่อเป็นต้นแบบหรือแม่พิมพ์ที่มันจะคล้ายกับกลุ่มเหล่านี้ เราก็กดเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเอง จากนั้นนะครับ ก็เลือกตรงนี้เปลี่ยนเป็นผู้คนที่ส่งข้อความถึงเพจของคุณ ทำไมผมแนะนำให้เลือกอันนี้ เพราะกลุ่มเป้าหมายนี้คือกลุ่มเป้าหมายที่มีโอกาส สั่งซื้อสินค้าของเรามากที่สุดก็คือ ให้ Facebook รวบรวม ใครครับ ทุกคนที่ส่งข้อความถึงเพจของเรา และคนที่ส่งข้อความมายังเพจของเราก็คือใคร ก็คือคนที่สั่งซื้อสินค้ามาแล้ว ก็คือคนที่สนใจสินค้ามาแล้วนะครับ จากนั้นเราก็เลือกกี่วัน ก็มาดูว่าจริงๆมันสามารถ 1 ปีก็ได้นะ หรือ50 วันก็ได้ 30 วันก็แล้วแต่พวกเราจะวิเคราะห์แล้วก็วางกลยุทธ์ ซึ่งผมขอไม่สอนเจาะลึกมากกว่านี้ละกัน สอนให้พวกเราทำเป็นก่อน นะครับ ก่อนที่พวกเราจะทำดี ยิงแอดเป็นกับยิงแอดดีคนละเรื่องนะครับ ทีนี้ตรงนี้อาจจะทำเป็นสัก 15 วัน 15 วัน 10 วันก็ได้10 วันก็ได้เหมือนกับกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองก่อนหน้านี้นะครับ ทีนี้ผมจะบอกนิดนึงนะครับบอกนิดนึงเป็น guideline ถ้าสมมติว่า คนที่ส่งข้อความถึงเพจของเราเนี่ยเป็นลูกค้าที่มีคุณภาพคือทักมา10อาจจะปิดการขายได้8ปิดการขายได้7อย่างเงี้ย มันจะทำให้เรายิงไปหาลูกค้าใหม่ที่คล้ายกับลูกค้าเก่าหรือ Lookalike Audience เนี่ยมีประสิทธิภาพมากๆคือยิงแบบแม่นมากๆทำไมอ่ะ ก็แม่พิมพ์ของเราเนี่ยคือเป็นลูกค้าที่ทักมาแล้วก็ซื้อ เรายิงแบบ lookalike คือยิงไปหาลูกค้าใหม่ๆที่คล้ายกับลูกค้าที่ทักแชทแล้วก็ซื้อเห็นไหมครับโอกาสในการปิดการขายก็สูงแต่ถ้าสมมติว่า ลูกค้าของเราเนี่ย ที่ทักแชทมาหาเราแล้วก็มือมันลั่นหรือเราเรียกว่าลูกค้าผีอย่างเงี้ยแล้วเรามาสร้าง lookalike แล้วกลุ่มเป้าหมายใหม่ lookalike เนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพได้ยังไงในเมื่อต้นแบบเป็นผีเรายิงไปหา ลูกค้าใหม่ที่คล้ายกับผีเราก็จะได้ผีนะครับแต่ถ้าเราอยากเจอ ลูกค้าคุณภาพเราจะต้องสร้างแม่พิมพ์คุณภาพหรือต้นแบบคุณภาพ แต่เราจะไม่สามารถสร้าง แม่พิมพ์หรือต้นแบบคุณภาพได้ถ้าสมมติเรายิงไปหาลูกค้าใหม่ๆหรือ Core Audience ตั้งแต่แรกที่ผมสอนเนี่ยแล้วไม่ได้ลูกค้าที่มีคุณภาพโอ้โหดังนั้นนะเห็นไหมครับมันมี step ของมันอยู่ตั้งแต่การยิงไปหาลูกค้าใหม่หรือ Core Audience แล้วว่าเราจะต้องสร้างคอนเทนต์ให้มันดีเราจะต้องกำหนดกลุ่มเป้าหมายให้มันแม่นยำนะครับเราถึงจะได้ลูกค้าที่ทักแชทแล้วก็ปิดการขายได้แล้วเราเอาลูกค้าเหล่านี้เนี่ยมาเป็นต้นแบบหรือแม่พิมพ์เพื่อสร้าง Lookalike Audience เพื่อที่จะยิงไปหาลูกค้าใหม่ที่คล้ายกับลูกค้า ที่ทักแชทแล้วก็สั่งซื้อปิดการขายได้นั่นเองเราก็จะได้ลูกค้าที่คุณภาพนะครับทีนี้พอเราสร้างเสร็จใช่ไหมครับเราก็ใส่ชื่อกลุ่มเป้าหมายอาจจะเขียนว่า คนทักแชท กี่วัน10วันแค่นี้ก็ได้ให้เราเข้าใจก็พอนะครับจากนั้นเราก็กดสร้างกลุ่มเป้าหมายครับ พอเราสร้างกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองเรียบร้อยนะครับหรือแม่พิมพ์หรือต้นแบบของเราเราสามารถกดสร้างกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันตรงนี้ได้เลย พอเรากดตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมครับมันก็จะมาหน้านี้แต่บางครั้งเนี่ยเราไม่ทันที่จะกดไอ้แท็บเมื่อกี้กลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันมันก็จะหลุดพอมันหลุดหน้านี้ปุ๊บบางคนเนี่ยอ้าวแล้วจะสร้างยังไงอ่ะทำไม่เป็นใช่ไหมครับไม่เป็นไรถ้าสมมติเราเมื่อกี้กดไม่ทันแล้วก็มันหลุดไปละให้เราทำแบบนี้ครับให้เรากดตรงนี้ติ๊กถูก ตรงนี้นะครับปุ๊บก็คือกลุ่ม คนทักแชท10วันที่ผ่านมา จากนั้นเราก็กดขีด3ขีดตรงนี้ครับ แล้วก็สร้างรายการที่คล้ายกันนะครับ จากนั้นเห็นไหมครับมันบอกว่าสร้างกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันเลือกแหล่งที่มาที่คล้ายกันนี่ไงคนทักแชท10วัน จากนั้นเราก็เลือกตำแหน่งที่ตั้งของกลุ่มเป้าหมายแน่นอนเราจะยิงคนไทยเราก็เลือกคนไทยสิครับ แล้วตรงนี้มันจะมีความซับซ้อนนิดนึง ซึ่งผมขอไม่เจาะลึกนะครับ เดี๋ยวหลายคนอาจจะงงยิ่งเป็นมือใหม่เนาะ แต่ถ้าใครอยากจะเรียนเพิ่มเติมค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เราสามารถ สร้างกลุ่มเป้าหมายหลายกลุ่มเป้าหมายที่เป็น lookalike 1% 2% จนถึง 10% ผมเรียนมาเยอะมากครับกับอาจารย์คนนั้นคนนี้ระดับดังๆของประเทศทั้งนั้นเลยนะครับ คอร์สแต่ละคอร์สก็ 9,900 8,900 โอ้โหแบบ เป็นหลักหมื่นหลักเกือบหมื่นตลอดเลยนะครับ ผมไม่มีหรอกคอร์ส 1,990 บาทไม่มีหรอกครับ มัน 99 หรือ 59 บาทนี่ก็ยิ่งแล้วใหญ่ผมไม่จับเลย แต่ลูกศิษย์ผมก็เยอะเนาะ <laughs> ที่เข้าร่วมก็อาจจะได้ข้อดีแหละ ก็คุ้มแหละนะครับ ก็เรียนไปถ้าเราคิดว่ามันดีก็เรียนไปความรู้เนี่ยมันมีประโยชน์อยู่แล้วนะครับ มีประโยชน์อยู่แล้ว ทีนี้นะครับ อาจารย์บางคนของผมก็ว่าสร้าง lookalike 1% ดีที่สุด อาจารย์อีกคนหนึ่งของผมก็บอกว่า 3% ดีที่สุด หลายคนก็บอกว่าอ่ะ 2% ดีที่สุด คนนั้นก็บอกว่า 10% ดีที่สุด สิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาจากประสบการณ์จริงตลอดที่ผ่านมา ผมพิสูจน์มาแล้วว่าคำว่าดีที่สุดของแต่ละคนที่สอนคือดีที่สุดสำหรับเขา แต่อาจจะไม่ใช่ดีที่สุดสำหรับเราเสมอไป ดังนั้นแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าไอ้กี่เปอร์เซ็นต์ที่มันดีที่สุดสำหรับเรา เราจะต้องมา test เราจะต้องมาทดลองว่าแบบไหนมันดีที่สุดสำหรับเรา แล้วเราจะเจอ way เจอ way หรือเจอแนวทางเป็นฉบับของเรานะครับ ผมก็เลยแนะนำว่าให้เราทำ10 กลุ่มเป้าหมายไปเลย หรือ 10%ไปเลยนะครับ อ่ะ 1%แล้วก็กดสร้างกลุ่มเป้าหมาย นะครับ พอเราสร้างเสร็จอ่ะเราก็จะได้ละ 1 กลุ่มเป้าหมาย 1%เราก็มาทำต่อนะครับ เราก็มาทำต่อนะครับ อ่ะก็เหมือนเดิมประเทศไทยนะครับ แล้วก็เลื่อนเป็น 2%ต่อ ก็สร้างกลุ่มเป้าหมายนะครับ แล้วก็มาทำต่อนะครับ อันนี้ก็เลือกไทยเหมือนเดิมเลย แล้วก็เลือก 3%นะครับ แล้วก็สร้างกลุ่มเป้าหมาย เราก็ทำถึง 10%ไปเลยนะครับ แล้วก็เราเข้าไปยิงแบบ CBO นะครับ1แคมเปญเป็นแคมเปญข้อความนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปสร้างชุดโฆษณาสัก 10 ชุดโฆษณาก็ได้นะครับ อันนี้สำหรับคนที่มีงบประมาณถึงนะครับอาจจะใส่งบประมาณสัก 350 บาทก็ได้ละนะครับ 10 ชุดโฆษณานะครับแล้วโดยใช้โพสต์ที่ดีที่สุดหรือคอนเทนต์ที่ดีที่สุดที่เรา test มาแล้วซึ่งผมก็สอนไปแล้วใน EP ก่อนหน้านี้นะครับ ทีนี้ผมขอยกตัวอย่างแค่ 3 กลุ่มเป้าหมายแล้วกันนะครับแต่ถ้าเราต้องการที่จะสร้างเพิ่มเราก็สร้างถึง 10 กลุ่มได้เลยเพื่อมา test นะครับว่าแบบไหนดีกว่ากัน อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างให้พวกเราได้เห็น จริง ๆ มันสามารถ สร้างอีกแบบหนึ่ง คือ อันนี้คือแบบ 1% 2% 3% ใช่ไหมครับ อีกแบบหนึ่งเนี่ยเราสามารถทำได้เหมือนกัน แต่ผมขอ ยังไม่สอนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวความยาวของ EP นี่มันจะยาวมากๆนะครับ ค่อยๆวันไหนที่ผมสะดวกว่างแล้ว เดี๋ยวผมจะทำสอนอีกแบบหนึ่งแล้วกันนะครับ ทีนี้เมื่อเราสร้างกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองหรือ Custom เรียบร้อย แล้วก็ Lookalike เนี่ยสอนมาเรียบร้อย ยิงได้เลยไหมยังครับ เราต้องให้ AI เนี่ยไปรวบรวม กลุ่มลูกค้าเหล่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็เราก็ไปยิงกัน ผมแนะนำว่าถ้าสมมติเราต้องการยิงในวันพรุ่งนี้ให้เรามาสร้างวันนี้นะครับ เพื่อที่พรุ่งนี้ก็อัปเดตเสร็จละ แล้วก็เราก็พร้อมยิงได้เลย สมมุติว่าตอนนี้พร้อมยิง สมมุตินะ <laughs> ตอนนี้พร้อมยิง เราทำยังไง จะยิงยังไง ก็ไปที่หน้าเดิมครับ ตัวจัดการโฆษณา พอเราไปที่หน้าเดิมปุ๊บ เราก็มาสร้างโฆษณาสร้างแคมเปญตรงนี้ได้เลย แล้วก็เลือกแบบข้อความนะครับ แล้วก็ดำเนินการต่อ จากนั้นเราก็มาตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ หน้านี้ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ใส่ชื่อแคมเปญ แล้วก็ใส่งบประมาณในระดับ CBO อ่ะ สักกี่บาทดี สมมติสัก 100 บาทนะครับ สัก 100 บาทนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ จากนั้นเราก็มาใส่ชื่อกลุ่มเป้าหมายหรือชื่อชุดโฆษณา แล้วก็มาตรงนี้แหละครับ ตรงนี้แหละครับ เราก็มาเลือกกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองของเรา เห็นตรงนี้ไหมครับ ที่มันเขียนว่ากลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเอง เราก็กดตรงนี้ค้นหากลุ่มเป้าหมายที่มีอยู่ นะครับ เห็นไหมครับ กลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเอง มันก็จะมีที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้นะครับ อันนี้คือกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกัน เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมา สังเกตอะไรไหมครับ นี่ขนาด เห็นตรงนี้ไหมครับ ขนาดมันเขียนว่าไม่มี เพราะว่าอะไร เพราะ Facebook เนี่ย อัปเดตยังไม่เสร็จนะครับ อัปเดตยังไม่เสร็จ แต่ถ้า Facebook อัปเดตรวบรวม กลุ่มเป้าหมายเหล่านี้เสร็จเรียบร้อย ตรงนี้มันจะมีขนาดชัดเจน เช่น 5,000 1 ล้าน 6 แสน ก็ว่าไปนะครับ ทีนี้เราก็มาเลือก ถ้าเราต้องการยิงแบบ กลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองหรือ Custom Audience นะครับ เราก็เลือกอันนี้ ลูกค้าเก่า 10 วัน ไม่รวมคนทักแชท ก็เลือกอันนี้ จากนั้นตรงเนี้ยก็ไม่ต้องทำอะไรละ ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ จริงๆมันมีสูตรเนาะ แต่อันนี้แค่เป็นแบบแรกให้พวกเราได้ดูนะครับ จากนั้นเราก็กดถัดไปครับ แล้วก็เลือกใช่ไหมครับ เลือกโพสต์ที่เราต้องการยิงโฆษณา ผมขอทำเป็นตัวอย่างแล้วครับ เลือกสักโพสต์หนึ่ง อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ เพจนี้เป็นเพจตัวอย่างให้พวกเราได้ดูก็พอนะครับ ทีนี้เราก็กดเผยแพร่ได้เลยนะครับ กดเผยแพร่ได้เลย แต่ถ้าเราจะยิงแบบ Lookalike Audience ตรงนี้เราก็มาเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้เราก็มาเปลี่ยน นะครับ แล้วก็เลือก กลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกัน 1% ถ้าจะยิงแบบ CBO นะครับ ผมก็แนะนำว่า ให้เราทำแบบนี้ อันนี้คือ 1% นะครับ 1% เดี๋ยวผมขอใส่ชื่อกลุ่มเป้าหมายก่อนจะได้แยกแยะได้เห็นไหมครับ ตรงนี้ขึ้นว่า 1% ละ เราก็กดตรงนี้จุด3จุด แล้วก็กดสร้างซ้ำครับ เรามีแล้ว1นะครับ จะสร้างซ้ำอีก2นะครับ เป็น3พอเมื่อกี้ผมสร้าง 3 กลุ่มเป้าหมายที่เป็น Lookalike นะครับ ได้แล้ว 1% นะครับ ก็ผมก็มาเปลี่ยนต่อ เห็นตรงนี้ไหมครับ ผมก็มาเปลี่ยนเป็น 2% ต่อนะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนชื่อด้วย ไปเปลี่ยนชื่อด้วย จะได้จำได้แล้วก็แยกได้ว่าอันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ อันนี้ 2% โอเค แล้วก็อันนี้ 3% 3% เราก็ทำแบบนี้ครับ เราก็มาเปลี่ยนตรงนี้เหมือนเดิมจาก 2% นะครับ ก็เป็น 3% ต่อ นี่ เราก็จะได้ 1 แคมเปญครับ 1 แคมเปญ 3 ชุดโฆษณาก็คือ Lookalike 1% Lookalike 2% Lookalike 3% แล้วก็ใช้โพสต์ที่ดีที่สุดที่เรา test มันแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นทำยังไงต่อ หลังจากนั้นเราก็กดเผยแพร่นะครับ หลังจากนั้นเราก็กดเผยแพร่ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อนแล้วครับ ไม่อยากเผยแพร่เดี๋ยวจะเสียเงิน เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้เซตกลุ่มเป้าหมายอย่างละเอียดเนาะ ทีนี้เวลาเราจะมาดูว่าชุดโฆษณาไหนที่มันดีสำหรับเรานะครับ ให้มาดูตรงนี้นะครับ เราก็เลือกแคมเปญที่เราต้องการใช่ไหมครับ แล้วก็กดที่ชุดโฆษณานะครับ เห็นไหมครับ 1% 2% 3% เราก็มาดูตรงนี้แหละครับว่าผลลัพธ์เป็นยังไง การเข้าถึงเป็นยังไง Impression ของเราเป็นยังไง ต้นทุนต่อผลลัพธ์เนี่ยเป็นยังไง แล้วเราก็จะได้รู้ผลลัพธ์ว่าไอ้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยที่มันดีที่สุดสำหรับเรา นั่นแหละครับคำว่าดีที่สุดสำหรับเราจริงๆ ไม่ใช่ดีที่สุดสำหรับคนสอนหรือว่าโค้ชคนไหนนะครับ โอเคไหม อันนี้คือวิธีการยิงแบบCustom Audience แล้วก็วิธีการยิงแบบ Lookalike Audience รวมถึงการสร้างกลุ่มเป้าหมายของทั้งสองด้วยนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ การสร้างแล้วก็ยิงแบบ Custom Audience แล้วก็ Lookalike Audience นะครับ EP ที่ 19 ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่มีคำถามก็สามารถสอบถามได้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ ถ้าสมมติว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันหน่อยนะครับ เพื่อที่ผมจะได้รังสรรค์คลิปดีๆแบบนี้ให้พวกเราได้เรียนรู้กันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เยอะๆเลยนะครับ ไม่ว่าทางช่องทาง YouTube ของ Abang Online แล้วก็ทางแฟนเพจนะครับ Abang Online นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ